ไปติดตามรายงานสดกับทางด้านของน้องณัฐวุฒิ ปงลังกาเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สนามหลวงนะครับถึงแม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักจริงๆนะครับถึงแม้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาและเมื่อกี้นะครับตอนสามทุ่มเนี่ยฝนเพิ่งหยุดตกนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับและยิ่งดึกนะครับยิ่งมีคนเดินทางมาอย่างเนืองแน่นนะครับ โดยบรรยากาศนะครับที่สนามหลวงแห่งนี้ต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้นะครับถึงแม้จะเป็นคืนส่งท้ายนะครับแต่ต้องบอกว่าฝนจะตกลงมาแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อสามทุ่มที่ผ่านมาถึงแม้ฝนจะหยุดไปแล้วแต่ก็ยังมีโปรยปลายเป็นบางช่วงแต่เวทีการแสดงในพื้นที่นะครับก็มีการปรับแผนเพื่อรองรับกิจกรรมนะครับถึงแม้จะมีฝนตกแต่พี่น้องประชาชนและก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยครับยังคงหลั่งไหลกันเข้ามาต่อเนื่องซึ่งโซนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดณเวลานี้ก็คือโซนของ อี ดี เอ็ม นะครับซึ่งมีการพ่นน้ำตลอดเวลาประกอบกับมีดนตรีดีเจและก็สลับกับศิลปินนะครับหมุนสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นสร้างความสนุกสนานในค่ำคืนนี้นะครับและเวทีใหญ่ก็ไม่แพ้กันนะครับคืนนี้ต้องบอกว่าคู่ที่กำลังขึ้นอยู่หรือว่าศิลปินที่ขึ้นอยู่นะครับก็คือคาราบาวนะครับแล้วก็ปิดท้ายในค่ำคืนนี้ก่อนเที่ยงคืนก็คือวงของบอดี้สแลมครับและก็ลานกิจกรรมอื่นๆนะครับก็ยังได้รับความสนใจไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นโซนวัฒนธรรมพื้นบ้านส่งน้ำพระนิทรรศการต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าคึกคักพอสมควรนะครับแต่ที่บอกว่าสภาพฟ้าฝนคืนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนย่อท้อนะครับเพราะว่าเปียกชุ่มฉ่ำทั้งน้ำที่เล่นนะครับและก็รวมไปถึงสภาพฝนที่ตกลงมาด้วยเช่นเดียวกับกลุ่มนักศึกษานะครับที่เดินทางมาจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับก็บอกว่าเดินทางมาเพื่อต้องการที่จะเล่นที่สนามหลวงและก็ไปต่อเนื่องนะครับกับที่ถนนข้าวสารครับแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้จะเล่นยาวไปจนถึงกระทั่งวันไหลของพระประแดงเลยนะครับและค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่เที่ยงคืนก็จะไม่กลับลองไปฟังเสียงดูครับ
มาจากพระประแดงค่ะใช
พระประแดง ก็ดีเห็นว่าบ้านพระประแดงยังไม่เล่น
่ ยังไม่เล่นค่ะใช่
อ๋อวันนี้เราดีฝนตกเป็นอุปสรรคไหม
อ๋อไม่ค่ะ ก็ก็อยากมาจอยอยากมาสนุก เพราะว่าเขาเออเหมือนแบบมี feedback บอกว่าที่นี่สนุกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
ก็เลยมา วันนี้ตั้งใจมาดูอะไรเป็นพิเศษไหม
เออตั้งใจมาเวทีนี้ค่ะเวเวที อี ดี เอ็ม ที่เขาเปิดเพลง อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยใช่
อ๋อไปมากี่โซนแล้วครับ
เออหนูไปที่ที่เวทีนี้แล้วก็เวทีข้างหลังค่ะ ที่มีศิลปินมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้จะเล่นกี่ที่ยังไงบ้าง
อ่าอาจจะที่นี่แล้วก็อาจจะแวะไปข้าวสาร เพราะว่ามันใกล้กันด้วยมันเดินทางได้ใช่ค่ะ
คิดว่าที่นี่จะ limit ถึงกี่โมง
ไม่ไม่รู้ว่า แต่ว่าเล่นเรื่อยๆใช่
และสุดท้ายจะไปกลับไปต่อพระประแดงวันไหลไหมเนี่ย
อ่ะแน่นอน
ครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าตอนนี้ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วแต่ต้องบอกว่าบริเวณโซนทางเข้านะครับยังคงมีผู้คนนะครับหลั่งไหลมาจากถนนข้าวสารเพื่อเข้ามาเที่ยวที่สนามหลวงและบางส่วนนะครับออกจากสนามหลวงก็เพื่อที่จะไปถนนข้าวสารเป็นลักษณะหมุนเวียนลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งทีมข่าวสังเกตนะครับคืนนี้แม้ว่าจะใกล้เที่ยงคืนแต่ก็ยังมีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของการตรวจคัดกรองคนเข้าออกนะครับโดยเฉพาะ เอ ไอ ระบบการตรวจจับหน้าและป้องกันไม่ให้เอานำของมีคมแป้งและก็รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่เข้ามาภายในพื้นที่นะครับนอกจากนี้ทีมข่าวยังพาคุณผู้ชมไปสำรวจบรรยากาศในบางส่วนที่มีผู้คนและนักท่องเที่ยว เริ่มทยอยเดินทางกลับนะครับบางส่วนถึงแม้รถจะติดมากๆนะครับแต่ก็ต้องเดินไกลเป็นกิโลแต่บางส่วนนั้นก็ต้องรอรถสาธารณะนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับแต่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากที่สุดณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ที่นิยมมากๆซึ่งทีมข่าวไปพูดคุยนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะมีการจ่ายแบบลักษณะเหมาจ่ายนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับลองไปฟังเสียงดูนะครับ
ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรก็ออกมาปกติเนี่ยครับใช่ครับหลักๆก็มีสนามหลวงนี่แหละครับมีงานอยู่
มีมีทุกทีมีมีเส้นทางมีอะไรที่จำกัดไหมเพราะว่าพอดึกๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกเส้นทางได้เช่นว่าจะไปทางฝั่งไหนเป็นหลักอะไรเงี้ย
เอ่อถ้าไปไกลก็ไม่ได้ไปครับส่วนมากก็แถวๆนี้ละแวกนี้ครับ
อ่า เราเราเริ่มต้นเท่าไหร่จบเท่าไหร่อะส่วนใหญ่
ก็แล้วแต่ระยะทางครับพี่แล้วแต่
ใกล้หน่อยเท่าไหร่
ใกล้หน่อยก็ร้อยสองร้อยนี่แหละครับ
แต่ถ้าสมมติดึกๆเข้ามีมีการต่อรองสูงไหมเช่นว่าเราเลือกได้ไหม
มันก็เลือกไม่ได้อยู่ที่ลูกค้าด้วยพี่
ครับ
ครับผม
ใกล้นี้เริ่มต้นร้อยสองร้อย
ใช่
ครับคุณผู้ชมครับถึงแม้สนามหลวงนะครับจะเป็นคืนส่งท้ายแล้วจริงๆถึงแม้ผมจะคึกคักมากพอสมควรแล้วคนรอบข้างผมได้รู้สึกว่าจะคึกคักกว่านะครับและยิ่งโดยเวทีด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นวงดีวงดนตรีของศิลปินแล้วก็มีวง อี ดี เอ็ม นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ปลอดแป้งหน้าผมเลยสะอาดใสนะครับแต่เปียกเนี่ยต้องบอกว่าเปียกทั้งฝนและก็น้ำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าดูเหมือนกับที่พะเยาลองสับอารมณ์ไปดูภาคเหนือหน่อยคือภาคเหนือวันนี้บอกใบเตย
ค่ะ อืม
คนก็เลยมาดูด้วยบรรยากาศภาคเหนือก็สนุกสนานไม่แพ้กันติดตามรายงานสดเนี่ยนะฮะจากน้องดัตดนัยนราชเชิญครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่กวานพะเยาจังหวัดพะเยานะครับเรียกได้ว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักนะครับอยากเห็นบรรยากาศด้านหลังของผมตอนนี้นะครับจะเห็นมีเวทีนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับคุณใบเตยอาสยามนะครับเพิ่งขึ้นเวทีไปเรียกได้ว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักนะครับยิ่งมีเสียงเพลงยิ่งคึกคืนครับ โดยบรรยากาศงานสงกรานต์ที่กวานพะเยานะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพบว่ามีประชาชนนะครับมาร่วมงานนับหมื่นคนเพื่อเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายบรรยากาศในงานนะครับมีการจัดเวทีคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่อลังการมีคุณใบเตยอาสยามเปิดตัวขึ้นเวทีด้วยบทเพลงแน่นอกและเช็คเรตติ้งและยังมีศิลปินอีกมากมายนะครับที่เวียนขึ้นมามอบความสุขให้กับคนที่นี่นะครับ และที่นี่นะครับก็มีอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่มีการฉีดสายยางน้ำขนาดใหญ่มาบรรจบกันอีกด้วย ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ทางเข้าออกของประตูทุกทุกด้านเลยนะครับก็จะมีเจ้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยครับ ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณฟุกกี้แล้วก็คุณตั้งโอนะครับซึ่งพวกเธอเนี่ยบอกว่างานสงกรานต์ที่พะเยามี signature ที่สนุกมากๆเพราะที่นี่เป็นจังหวัดที่มีทะเลสาบแห่งเดียวในภาคเหนือและวันนี้นะครับตั้งใจจะมาดูคุณใบเตยอาสยามจะมาเต้นเพลงแน่นอกที่หน้าเวทีเลยครับและถึงวันนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายแต่ก็อยากเชิญชวนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับมาเที่ยวจังหวัดพะเยาทุกๆเทศกาลนะครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็นจังหวัดที่มีความสุขมากเลยครับ
เราไม่ส่วนของตัวตั้งโอเองค่ะตั้งโอมาเล่นที่พะเยาได้สองวันแล้ว ซึ่งซึ่งที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนยังไงครับ
เพราะว่าลุงนัทจัดให้ค่ะ
จัดให้ ยังไงบ้างครับน็อต
จัดให้สนุกมากปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
Signature คือที่นี่เป็นทะเลสาบขนาดเล็กและมีหนึ่งเดียวในภาคเหนือใช่เชิญชวนนะคะขอให้ มาเที่ยวพะเยาเยอะๆปีหน้าเจอกันอีก
แล้วเป็นไงมาเรามีแฟนไหมหรือได้เจอเนื้อคู่หรือยังครับ
ต้องมาหาเอาที่งานนี้ มาหาที่งานนี้เท่านั้นค่ะ เราต่างคนต่าง ยังเลย
ปีนี้อาจจะหมดวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ปีหน้าขอเชิญชวน ผู้ชมที่อยู่ภาคต่างๆค่ะมาเที่ยวภาคเหนือบ้างเพราะว่าพะเยาเองค่ะปีนี้เราไม่ใช่ทางผ่านแล้วเราจะเป็นพะเยาเมือง signature ของเราแน่นอน
ครับฝากคำเมืองหน่อยครับเชิญชวน
สวัสดีเจ้าตั้งอ๋อค่ะจากจังหวัดพะเยานะคะปีหน้าเชิญจวนเจ้ามาแอลตีจังหวัดพะเยาของเฮาเพราะว่าพะเยาของเฮามีกว้านพะเยาและมีปลาขุนงำเมืองของเฮาตีเป็น unseen และก็เป็นตีลักเมืองแห่งเดียวตีขับรถสามารถขับรถวนกว้านและก็เล่นน้ำได้โตยเจ้า
ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าบรรยากาศที่นี่ครับสนุกมากๆครับซึ่งงานที่นี่ครับจะมีจัดขึ้นไปจนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มถ้าคุณผู้ชมพี่น้องพะเยาแล้วก็คนที่อยู่แถวนี้นะครับยังไม่ได้ออกมาเล่นสงกรานต์ผมก็เชิญชวนมาเล่นที่กวานพะเยานะครับเพราะว่าที่นี่สนุกมากๆครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมฮะและเราปิดท้ายคืนนี้ที่อีสานกันแล้วกันเนี่ยนะฮะน้องออยวิภาดาเห็นบอกคืนนี้น่าจะยาวถึงตีสาม
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนั้นเลยอ้าวไปติดตามหน่อยฮะที่อุดรฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ถนนโลกีอุดรธานีนะคะต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักค่ะวันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายนะคะต้องบอกว่าเต้นกันอย่างสนุกสนานเมามันเป็นอย่างมากเลยค่ะแล้วก็รถนะคะติดไม่สามารถไปไหนได้เลยแล้วก็คนก็เดินข้างล่างก็ติดเหมือนกันนะคะไปไหนไม่ได้เลยคาดว่าคืนนี้น่าจะเล่นสงกรานต์กันที่ถนนโลกี ได้กันถึงประมาณคาดว่าประมาณตีสามได้ค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายของถนนโลกีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่หกโมงเย็นโดยจนถึงขณะนี้ผู้คนต่างหลั่งไหลมาที่บริเวณถนนโลกีทั้งรถกระบะที่บรรทุกน้ำทั้งผู้คนที่เดินมาบนถนนต่างคนต่างแต่งตัวสวยงามและออกแนวเซ็กซี่เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานจนทำให้การจราจรไม่สามารถเคลื่อนไปได้แม้แต่เดินก็ยังเดินไม่ได้นะคะคุณผู้ชมรถติดคนก็ติดเป็นอย่างมากนะคะทางด้านพันตำรวจเอกพัฒนาวงศ์จันพลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีนะคะบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ของอุดรของเมืองอุดรปีนี้นะคะตลอดสามวันเรียบร้อยดีไม่มีเหตุอาชญากรรมหรือการลวนลามอนาจารใดๆทั้งสิ้นนะคะเรียกได้ว่าความปลอดภัยของเมืองอุดรธานีเป็นศูนย์นะคะส่วนทางด้านของ ซอยโลกีนั้น ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้เล่นได้ถึงตีสองเท่านั้นเพราะหากปล่อยถึงสว่างก็คงอาจส่งผลกระทบกับประชาชนผู้อื่นได้ไปฟังเสียงผู้กำกับอธิบายเหตุการณ์ค่ะ
ครับสำหรับมาตรการความปลอดภัยนะครับตอนนี้เราก็วางกำลังเจ้าที่ตำรวจทั้งจราจรแล้วก็งานป้องกันปราบปรามครับวันนี้มีตำรวจท่องเที่ยวก็มาร่วมด้วยครับ
รวมประมาณกี่นายคะ
ก็ ทั้งหมดน่าจะประมาณร้อยร้อยนายครับในนี้ครับ
ร้อยนาย
ครับทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบครับแล้วก็
เออ
จะวางหัวท้ายหัวกลางท้ายครับจะมีกองอำนวยการจุดบริการนักท่องเที่ยวกรณี แจ้งบุตรแจ้งคนหายหรือว่าทำสิ่งของหล่นหายครับอย่างโทรศัพท์เมื่อวานหล่นหายก็เราก็สามารถคืนเจ้าของได้ครับ
ในเหตุเอ่ออันตรายอย่างเช่นการลวนลามหรือเอ่อการตีกันหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมมีไหมคะของอุดรปีนี้
ครับ ปีนี้ยังยังไม่มีครับเมื่อวานก็มีมีชาวต่างชาติ นิดหน่อยครับแต่ว่าก็
ทุกอย่างเป็นศูนย์
ครับเป็นศูนย์ครับ
รักษาความปลอดภัยได้ดี
ครับก็ผมก็พารองผู้กำกับน้องๆครับสารวัตรประมาณห้าสิบนายนะครับเป็นชุดเดินเท้าครับ
คืนนี้ซอยโลกีคาดว่าจะให้เล่นถึงกี่โมงคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะประมาณ ตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ครับครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบกับประชาชนที่เขาต้องทำงานในช่วงสายช่วงช่วงเช้าครับ
ฝากบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยคะ
ครับก็ฝากบอกนะครับว่าสำหรับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่อยากมาเที่ยว ที่ถนนอดุลยเดชนะครับหรือว่า ถนนโลกีนะครับก็ ให้ ให้วางแผนนะครับในเรื่องของการจราจรนะครับแล้วก็มาเที่ยวเมืองอุดรปลอดภัยแล้วก็ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับตำรวจอุดรพร้อมดูแลครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกคึกคักมากนะคะต้องบอกว่าวันนี้ถนนโลกี ว่าติดหนึบหนับนะคะแล้วก็ด้านหลังดิฉันนี่ก็เมามันกันอย่างหนักเลยนะคะจะบอกคุณผู้ชมว่าสุขสันต์วันสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ถึงแม้จะจบวันนี้แล้วแต่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจกันทั้งปีเลยนะคะและนี่คือบรรยากาศสดๆที่ถนนโลกีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผู้ชมฮะข้างหลังไม่ค่อยสนุกหรอก นักข่าวอะ
สนุกกว่า